เปิดกล้องแล้วตอนนี้ก็ถ่ายทำถึงครึ่งทางแล้วนะคะ ที่ถ่ายไปนะคะ รู้สึกว่า มันครบรสมากๆ ใช่แล้วไม่ใช่แค่ครบรสแต่ละรสมัน เขาเรียกว่าอะไรเขาเรียกว่า แซ่บถึงรสด้วยค่ะ
ก็ครบรสเลยค่ะ
ทำไมคะ ทำไมเขินอะไรคะ เขินทำไมคะ
ไม่มีอะไร ก็เรียกได้ว่าถ่ายทำไปค่อนข้างเยอะแล้วอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็ มีครบทุกรสเอาอย่างงี้ดีกว่า ฟินฟินค่ะ ฟินมากกว่าในนิยายแน่นอน เพราะว่าพวกเราเป็นคนจริงๆออกมาเล่นค่ะ
อ่า
ก็คือกระแสแรงขึ้นกว่าเดิมมากๆเลยค่ะ แล้วก็ มีคนทวีตถึงพวกเราสองคนเยอะมากขึ้นมากอะไรอย่างเงี้ย
อืม
รวมถึงวันนี้ก็คือมีคนมาหาพวกเราเยอะ
ใช่
ซึ่งมันก็เป็นครั้งแรกของพวกเราก็คือตื่นเต้นมากๆค่ะ
ดีใจที่เห็นแฟนๆ มากันเยอะขนาดนี้ แล้วก็หวังว่าต่อไปก็จะมีแฟนๆ ซีรีส์ละครมาติดตามผลงานเราเรื่อยๆ ค่ะ
ค่ะ
มีความ ก็เท่ค่ะ เพราะว่าเป็นเจ้าของโรงพยาบาล แล้วก็มีความ
แล้วก็รวยด้วย
แล้วก็รวยด้วย แล้วก็มันด้วย มันก็เลยออกมาจากใช่เท่สปอร์ตใจดี สวย
spoil เด็กค่ะ spoil เด็ก
เปย์ค่ะ
เปย์มาก เราไม่ได้สนใจคุณเรื่องเปย์เลย เราสนใจแค่คุณ spoil เด็ก ใช่ค่ะ
ของน้องอะ
ของเราดื้อค่ะ เราออกแนวดื้อแนวหวานอะไรเงี้ย ก็จะมาเป็นเหมือนเด็กดื้อๆคนหนึ่งที่รักพี่หมอมากคลั่งรักพอสมควรค่ะ
ยังต้องเขินอยู่ <laughs> ก็เขิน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 เพราะว่าคือด้วยที่พ่วงกับปล่อยให้เราทำด้วยอิสระก็คือไม่มี
ไม่น่าต้องเขิน
blocking อะไรอย่างเงี้ยค่ะเราก็ต้องแบบ ทำของเราเอง
เขิน มันก็เลยเขินตรงนั้นแหละพอไม่มี
มันก็เลยเขิน
blocking พอไม่ได้บอกว่าต้องทำอะไรบ้างเขาบอกว่าเล่นไปเลยเป็น love scene เล่นไปเลยอะไรอย่างเงี้ย มันก็ทำให้เราแบบ เอ้ย เราทำได้แค่ไหนนะอะไรอย่างเงี้ย แต่สุดท้ายก็ออกมาแบบสวยงามค่ะ
작은 숨결로 다 사랑 겁 없이.